เป็นโอฆะสงสาร แม่น้ำแห่งวัฏสงสารแต่สงสารเองก็ยังหาที่จบไม่เห็น หาจุดเริ่มต้นไม่เจอ แล้วแม่น้ำนี่มันจะกว้างใหญ่ขนาดไหนก็ลองพิจารณาดู เราได้อาศัยเรือหนึ่งลำพร้อมกับไม้พาย มีอยู่เท่านั้นอุปกรณ์ที่จะข้าม โอฆะสงสาร มันก็ยังไม่มีเรือยนต์ ไม่ได้เปรียบเทียบถึงขนาดนั้นก็เปรียบเทียบเอาแค่จิตเป็นนายกายเป็นเรือสติเป็นหางเสือปัญญาเป็นคนพายนี้เท่านั้น แล้วเรือที่ข้ามฝั่งไปเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเรือพายด้วยไม่ใช่เรือยนต์ บุคคลที่จะข้าม ฝั่งไปถึงฝั่งแม่น้ำฝั่งโน้น มันจะต้องใช้ความเพียรพยายามกันพอสมควร ใช้ความเพียรพยายามกันแบบไม่น้อยเลยเชียวละ อันหนึ่งการพาย ถ้าจับไม้พายไม่ถูกลักษณะ มันมีลายแบนเราจะต้องแบนทวนน้ำเพื่อให้มันได้กินน้ำเลอะๆเยอะๆ ถ้าหากว่าพายในลายที่มันไม่ลู่น้ำไม่กินน้ำ เรือมันก็จะไม่เดินไปข้างหน้า นี่ ปัญญาเบื้องต้นมันต้องมีก็คือ หนึ่งละสัมมาทิฏฐิ ทำความเห็นให้ถูกต้อง นี่มาเป็นเบื้องต้นเลยแหละ ทำความเห็นให้ถูกต้องสำหรับการจับไม้พายที่จะพายเรือ แล้วเรือที่จะพายทวนกระแส น้ำที่มันไหลมาเนี่ยอาจจะไหลไม่แรงแต่มันพาพัดพาเอาสิ่งทั้งปวงไปตามกาลเวลา ชีวิตของสรรพสัตว์ ถูกพัดล่วงไปแล้วไปอีก เราก็มองเห็นภัยในวัฏสงสาร ก็อยากจะข้ามให้มันพ้นไป โดยการพายเรือ พายเรือนี่ให้มันข้ามไป
ณ
แต่หันหัวเรือไม่ถูกทางอีกค้ราวนี้เอา
ตรงนี ที่ใจฉันสุข
ยังไงเหรอ
สุขเมื่อปล่อยวาง
แทนที่จะหันหัวเรือ
ความกังวล
ให้มันทวนกระแส
ไม่ไป
กับจ้ำพายไปตามกระแส
ที่ไหน ไม่ทำเรื่องใด
เพราะว่าไม่ต้องออกแรงเยอะ
เราจึงไม
หรือ่บางที
ต้องรีบเร่ง